หนูก็เห็นว่าไอ้ตัวที่
อ๋อ
ยืน
เออ
ไอ้ตัวที่ยืนเห็นน่ะตัวผู้ตัวภาคหนูก็เห็นยืนเห็นดูมันอยู่ว่ามันพูดภาคก็เห็นว่าตัวนี้เป็นสังขาร
เอาพวกเราช่วยดูด้วยว่าผิดตรงไหนอ่ะก็ยืนพื้นว่าเขายังทำถูกอยู่เนี่ย
ไอ้ตัวทุกตัวเนี่ยไอ้ตัวที่ยืนดูยืนพูดยืนภาคตัวเนี้ยก็เห็นเป็นสังขารไป ก็เห็นเป็นของเกิดดับไปอะค่ะ
แล้วไง
แต่เมื่อกี้ก็ตอนที่พูดก็เห็นว่ามีอีกตัวโงกหัวขึ้นมาดู ก้มเข้าไปดูก็ เห็นมีตัวนี้ไอ้ตัวนี้ก็เป็นตัวอีกตัวที่ต่อเป็นสังขารตัวใหม่ที่เกิดขึ้นก็ต้องปล่อยวางตัวนี้ด้วย
มันจบแค่นี้หรือไง
ก็ที่ทำอยู่ก็เข้าใจว่าไอ้ตัวนี้คือ
อย่างเงี้ยถูกหมดแล้วว่าที่ทำอยู่เข้าใจว่าได้ถูกหมดแล้ว
ทุกตัวที่ทำเนี่ยมันก็เป็นสังขารทั้งนั้นมันก็เป็นสังขารทั้งหมดอะค่ะก็เห็นเป็นของเกิดดับไม่ใช่ตัวเรามันเป็นตัวปรุงแต่ง
เออเออ
ก็เห็นแล้วเข้าใจก็ให้ปล่อยวางตัวเราตัวเราตัวที่ไปรู้เนี่ยก็ปล่อยวางตัวเราไปเพราะว่าตัวเราเป็นสังขารทั้งตัวเลยไม่ว่าจะทำอะไรมันก็เป็นสังขารทั้งหมด
เออ
ก็ให้ปล่อยวางตัวเราไปก็ให้เห็นว่าเป็นของเกิดดับ
เออ ถ้าเราเนี่ยไม่รับผิดในความยินยอมพร้อมใจไม่เห็นว่าผิดจริงๆเราก็จะแบบ
ผิดค่ะก็เห็นว่ามัน
ว่าหลวงตาว่าเราผิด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 อยู่นั่นแหละเราก็ปล่อยวางจนหมดแล้วยังว่าเราผิดอยู่นั่นแหละ
เมื่อกี้ก็ยังสงสัยว่ามันมีตัวยึดมันเหมือนรู้สึกมันไปยืนดูยืนรู้แล้วทำไมจะต้องไปยืนดูยืนรู้เมื่อกี้ก็เห็นอยู่ค่ะว่าเอ๊ะแล้วทำไมในเมื่อเราบอกเราปล่อยวางปล่อยวางมันจะมีอีกตัวนึงมันรู้สึกมันรัดกอดแน่นอยู่ข้างในที่ต้องตั้งรู้ตั้งดูแล้วทำไมไม่ปล่อยให้เป็นธรรมชาติหนูก็บอกตัวเองว่าทำไม ไปเนี่ยมันไปยืนไปรัดไปกอดไปแน่นอยู่ข้างใน อยู่ตลอดเวลาแล้วทำไมในเมื่อมันเป็นตัวเกิดดับแล้วทำไมจะต้องไปยึดมัน
ไอ้ที่เราบอกว่ามันมีตัววัวเนี่ยยืนพื้น ไว้ มันไปดูไว้ มันกอดรัดมันตั้งไว้แน่น ไอ้ตัวที่ไปดูไปรู้ไปเห็นน่ะมันกอดรัดตั้งเป็นตัวเราไว้แน่นยืนพื้นไว้ แน่น มันทำไมถ้าท่านไม่รู้ว่า จะต้องปล่อยวางไอ้ผู้ดูไอ้ผู้รู้เนี่ย ว่ามันไม่มีตัวตนไอ้ผู้ดูผู้รู้มันไม่มีตัวตนมันทำไมไปยืนกอดรัดไว้แน่น นี่หนึ่งประเด็น ประเด็นที่สอง มันทำไมไม่มีตัวตนของไอ้ผู้ไปยืนดูรู้ไว้ ทำไมเราไม่ไปเป็นไอ้ ธรรมชาติที่ไม่มีตัวตน ทำไมเราไม่ไปเป็นธรรมชาติที่ไม่มีตัวตนถ้าอธิบายตรงนี้ได้สุดยอด ว่าเนี่ยสองประเด็นเนี่ยผิดตรงไหน ประเด็นแรกก่อน
ประเด็นแรกก็คือ
กับประเด็นที่ ทำไมเราจึงต้องมีตัวตนทั้งที่ก็รู้ว่ามันไม่มีตัวตนไม่มีตัวตนผู้ดูผู้รู้มันไม่เที่ยงมันเป็นสังขารไม่เที่ยงยึดถือไม่ได้ทำไมยังมีตัวตนยืนพื้นไว้ทำไมเราไม่สิ้นความมีตัวตนเป็นธรรมชาติเราทำไมไม่เป็นธรรมชาติที่ไม่มีตัวตน แม่ลองอธิบาย
มันก็ยังเป็นอยู่ก็คือมันไม่ได้ลดตัวตนจริงๆจากใจที่มันลดแล้วมันไม่ต้องไม่มีอะไรเลยเหมือนหนู
ถ้าลดตัวตนจริงๆแล้วมันต้องไม่มีอะไร
ใช่
คำว่าไม่มีอะไรนี่หมายถึงยังไง
ไม่มีอะไรก็คือ มันก็เป็น เรื่องเกิดแล้วก็ดับ
เรื่องเกิดมาเองแล้วก็ดับไปเอง
ใช่มันเดี๋ยวมันเกิดมันก็ดับดับเราก็ไม่ได้ไปมีตัวตนในตรงนั้น
นี่คือประเด็นที่ประเด็นแต่อันนี้มันไม่ใช่ประเด็นหลัก แต่คือไอ้ประเด็นที่แสดงออกมาเป็นประเด็นหลัก แต่ตัวยึดถือข้างในเนี่ยมันทำให้พฤติกรรมพวกนี้มันออกมา ตัวยึดถือข้างใน
ตัวไม่ปล่อยวาง
ที่สองประเด็นเมื่อกี้เนี่ย
ตัวไม่ปล่อยวางหรือเปล่าคะ
ยังพูดไม่ตรงประเด็น นะ
ตัวไม่ปล่อยวางหรือเปล่าคะ
ตัวไม่ปล่อยวาง ก็คือมันปล่อยวางผิดตัวพูดง่ายๆ
ไม่ได้ใจ
ไม่รู้ตัวเองไม่รู้ตัวเอง เวลาเราพูดเราสอนมันค้าน มันก็เลยว่าไม่ค่อยรู้เรื่อง
ไม่ไปพยายามสังเกตดูอยู่ค่ะว่ามันเป็นตัวไหนอะค่ะก็คิดตามแล้วก็ฟังตาม
แล้วไอ้ตัวไหนแล้วตัวใครเป็นคนตัวพยายามสังเกตแล้ว ไอ้ตัวไหนใครเป็นคนตัวพยายามสังเกตแล้วสังเกตเพื่อใครแล้ว
ค่ะ
นะ
สังเกตเพื่อตัวเรา
แล้วใครเป็นคนสังเกตแล้ว ใครตัวพยายามสังเกตแล้ว
ค่ะก็ตัวจิตเนี่ยค่ะ
ตัวเรานี่แหละ
ค่ะ
ก็เป็นอวิชชาตัณหาอุปทานเนี่ยที่พยายามไปสังเกต แล้วสังเกตเพื่อใครแล้วก็สังเกตเพื่อตัวเราอวิชชาตัณหาอุปทานซ้อนอวิชชาตัณหาอุปทานอยู่นั่นน่ะ
หนูก็เห็นตัวหนูก็เห็นว่าไอ้ตัวเนี้ยที่ผ่านมาหนูก็เห็นว่าตัวเนี้ยเป็นตัวที่ เป็นตัวปรุงแต่ง มันเป็นตัวปรุง
ตัวไหน
ตัวพูดตัวพากย์ไงค่ะเป็นตัวปรุงแต่งตัวเกิดดับ ก็เห็นมันก็นั่งลองดูมันมันก็พูดพากไป
ไม่ตรงประเด็น
จริงๆคือให้ปล่อยวางไอ้ตัวที่พูดตัวพากย์นี้เห็นมันพูดตัวพากย์อะไรมันเกิดอะไร
ตัวผู้ไปดูไอ้ตัวผู้ไปดู
ตัวผู้ไปดู
หนูก็เห็นตัวผู้ตัวภาคหนูก็นอนดูไอ้พูดภาคหนูไม่ได้ไปวางหนูเลย หนูเอาตัวหนูไปดูไอ้ตัวพูดภาคหนูก็นอนดูหนูนอกจากว่าหนูนอนผิดยังไงหนูก็ดูไอ้ตัวพูดภาคด้วยความปล่อยวางหนูว่า นอนดูหนูก็นอนดูไอ้ตัวพูดภาคด้วยความปล่อยวางแล้วจะว่าหนูปฏิบัติผิดได้ยังไง
อ๋อ
ก็หนูไม่ได้ปล่อยวางหนูเลยอ่ะ
อืม
แล้วก็หนูเนี่ยมันมีตัวหนูยืนพื้นหนูก็รู้ว่ามันไอ้ตัวเนี้ยเป็นอัตตาตัวตน มันเป็นสังขารมันเป็นความปรุงแต่งยึดถือไม่ได้ไม่ได้ยืนพื้นยืนดูก็ช่างมัน หนูบอกไปอย่างเงี้ย ว่าหนูไม่ยึดถือมัน หนูเลยไม่ยึดถือมันหนูเลยกลายไปเป็นธรรมชาติเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติไอ้หนูที่เป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติไอ้หนูนั่นแหละ ตัวร้ายที่สุดแล้วไอ้นั่นแหละหนูที่เป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติ เพราะนั้นมันอัตตาตัวตนเต็มที่เลยอวิชชาตัณหาอุปทาน เนี่ยพูดอย่างนี้จะเห็นไหมอย่างนี้เข้าใจไหมใช่ไหม
ก็เข้าใจว่าไอ้ตัวหนูตัวเนี้ยค่ะเป็นตัวอัตตาตัวตน เป็นตัวอวิชชาค่ะ
แล้วไง
ก็เห็นไอ้ตัวเนี้ย
ข้าเห็นได้ตัวนี้อีกแล้วข้าเห็นอีกแล้ว ข้าเห็นได้ตัวนี้อีกแล้ว
ก็เห็นมันค่ะว่าเป็นของเกิดดับปล่อยวางมัน
ปล่อยวางมันแล้วเราจะได้
ไม่มีได้อะไรค่ะก็ปล่อยวางอย่างเดียวค่ะ
ถ้าเห็นมัน เราจะได้เป็นธรรมชาติ ที่ไม่มีตัวนี้พ้นจากไอ้ตัวนี้เราจะได้พ้นจากตัวนี้
มัน พอคิดอย่างเงี้ยมันเลยเป็นพวงไปจริงๆมันไม่มีอะเพราะธรรมชาติมันเป็นของมันอย่างนั้นอยู่แล้วค่ะ มันไม่มีเป็นอะไรอะค่ะหลวงตา
ถ้าเหมือนก็เป็นใจที่ไม่คิดปรุงแต่งก็เป็นนิพพานไปเลย แล้วทำไม มันจะมีต่อเป็นลูกโซ่อีกอะ มันจะมีต่อเป็นลูกโซ่ว่าที่สุดแล้วจะต้องไม่มีตัวเรา ไปจบลงที่เราไม่มีตัวเรา
ไอ้ตัวเรามันต้องมีมันก็มันมีอยู่แต่ก็เห็นเป็นสังขารเป็นตัวเกิดดับอะค่ะหลวงตาไม่ใช่ไม่มันไม่มี มันมีอยู่
ปล่อยวางผู้เห็นปล่อยวางผู้เห็น
ปล่อยวางผู้เห็นนะคะ
ปล่อยวางผู้เห็นว่าตัวเราเป็นสังขาร
ค่ะ
ขาดเลยไม่ปล่อยวางเลยตอนนี้มันไม่ปล่อยวาง ค่ะ ค่ะ ยังไม่ได้ปล่อยวางตัวเราผู้เห็นเลย มันยังมีการเห็นยังมีการกระทำอยู่ข้างใน ข้างในมันยังมีการเห็นมีการกระทำอยู่บอกปล่อยวางมันเห็นยังไงหนูก็ปล่อยวาง มันเห็นยังไงหนูก็ปล่อยวาง แต่หนูว่ามีการกระทำอยู่ตลอดเวลาแล้วหนูปล่อยวางเหรอถ้าหนูยังมีการกระทำในใจตลอดเวลาแล้วอย่างนี้เรียกว่าปล่อยวางเหรอแม่ปล่อยวางไหม
ไม่ใช่ค่ะเราต้องปล่อยวางตัวเราเองในขณะที่เราทำ
ไม่ปล่อยวางเห็นไหม ไอ้แบบนี้มันเรียกว่าไม่ปล่อยวางแบบเนี้ย
ค่ะ
ถ้าปล่อยวางจะมีการกระทำไหม
ไม่มี
ไม่มีเห็นไหม ก็ยืนพื้นอยู่ตรงนี้ว่า เอามันแม้มีการกระทำก็เป็นสังขารการกระทำมันก็เป็นสังขารก็ช่างมันแต่หนูก็กระทำอย่างเงี้ยทั้งวันทั้งคืน แล้วถ้าปล่อยวางจริงมันจะทำไหม
ไม่ทำ
กระทำทั้งวันทั้งคืนเครียดหงุดหงิดโมโหมันจะเป็นตัวตนปล่อยวางไม่ได้โมโหหงุดหงิดช้ำใจร้องไห้มันจะเป็นอย่างนั้นไหมไม่เป็นเห็นไหมเอายังไงพูดกั่นให้จบเลยตอนเนี้ยเอา
คือจะปล อยวาง ก็ต้อง
เนี่ย
มันไม่ปล่อยวางก็เรื่องมันก็ปล่อยไปมันเป็นสังขารเราทำอะไรไม่ได้ไม่ใช่หรอคะหลวงตา ก็จิตเป็นอนัตตาไม่ปล่อยวางก็ช่างมันก็ปล่อยมันไป
ถ้าจะปล่อยวางจริงต้องหยุดการ อยาก การยึด จริงๆ หยุดอยากหยุดยึดอยากกินอยากทำอยากอะไร อยากยึดก็ยึดทุกอย่างที่เป็นของตัวเราทั้งหมด ไม่ต้องไปยึดมัน ใช่ไหมคะ
สาธุ แต่อย่างนี้ก็จบเลย ว่าไง ไล่ที่เราจะจบไหมเนี่ย
ก็เห็นค่ะว่าไอ้ตัวอยากตัวยึดที่พูดถึงตัวอยากทำกับข้าวตัวอะไรก็เห็นว่าตัวเนี้ยมันเป็นตัวปรุงแต่งค่ะก็ไม่ต้องไปตามใจก็ให้วางปล่อยวาง
อันนี้มันถึงอยากโอ้ยไปได้
ค่ะ
มันก็มาจากความอยากข้างในไม่เห็นเลย
ก็ปล่อยวางตัวเราเนี่ยค่ะ
ปล่อยวางตัวเราแล้วทำไมข้างในใจยังแอบกระทำอยู่ ทำไมในใจยังแอบกระทำอยู่ ยังแอบกระทำอะไรเพื่อจะเป็นให้เราเป็นอะไรให้ได้ ไหนบอกประวางตัวเราตัวเราไม่มีแต่ทำไมยังมีการแอบกระทำเพื่อผลประโยชน์ตัวเราอยู่เลย เราบอกว่าห้ามไม่ได้มันกระทำก็ห้ามไม่ได้ ห้ามไม่ได้แต่ทำไมมันมีผลประโยชน์ตัวเราอยู่ล่ะ เราคาดหวังว่าเราห้ามมันไม่ได้ให้มันกระทำไป แล้วเราจะได้เป็นคนไม่กระทำ เนี่ยข้างในใจมันยังกระทำอยู่เลยข้างในใจเนี่ย
ยังหาวิธีค้น <laughs> ก็ยังมีไปเหลือบไปชะโงกดูค่ะ
นี่เหรอเรียกว่าปล่อยวาง จริงไหม
ค่ะก็เห็นมาอยู่ค่ะ
เห็นไหม ในใจทำหาวิธีค้นดิ้นรนกุก เนี่ยแล้วก็บอกว่าปล่อยวางอย่างเงี้ยปล่อยวางเหรอพฤติกรรมแบบเนี้ย ทั้งหาวิธีทั้งดิ้นรนทั้ง หงุดหงิดทั้งโมโหทั้งคับแค้นอย่างเงี้ยเรียกว่าปล่อยวาง ปล่อยวางจะมีพฤติกรรมอย่างนี้ไหมในแบบนี้ไหม
ไม่มี
ไม่มีเห็นไหม
มันจะต้อง ไม่มีอะไรเลย ทำในเหตุปัจจัยปัจจุบัน อันไหนควรทำอันไหนไม่ควรทำ
ปล่อยวางแล้วใจมันต้องว่างงานนิพพานเนี่ยมันตามหาบัวว่าจิตว่างงานหรือใจว่างงานที่มันว่างงานอะไรว่างงานภาษาอะไร ทำกุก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  นี่มันอยู่ต่อหน้าในปัจจุบันนี่เลยมันผิดเห็นเห็นนะคนอื่นก็เห็นอยู่หน้าตามู่ฮู้เงี้ยนี่เหรอทำถูกอะ หน้าตามู่ฮู้ กุดยึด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 จะเอาให้ได้เป็นให้ได้ไอ้รู้มันเห็นให้มันเป็นให้สิ้นยึดมั่นถือมั่นในนิพพานเดี๋ยวนี้ให้ได้ มันเครียดตะกระดาษเนี่ยนี่แล้วปล่อยวาง ปล่อยวางจะเป็นอย่างนี้ไหมหน้าตาเนี่ย ว่าต้องดูจิตเลยไม่ต้องดูข้างในเลยไม่ต้องมีความรู้พิเศษเลยดูข้างนอกก็รู้เอาโทรศัพท์มือถือถ่ายหน้าเจ้าตัวให้ดูหน่อยสิ โพสต์ให้มันชัดๆหน่อย บอกว่าเนี่ยปล่อยวางหน้าคนปล่อยวางดูดิโพส
มันต้องปล่อยที่ใจหรือเปล่าคะ
อะ
ปล่อยที่ใจหรือเปล่า
ก็ปล่อยที่ใจอ่ะปล่อยที่ใจหมดปล่อยที่ใจละที่ใจจบที่ใจหนังสือจบที่ใจ
ปล่อยที่ใจจบที่ใจแล้วจบที่ใจจริงๆ
ก็จิตว่างงานนะนิพพานคือจิตว่างงานหรือใจว่างงานแต่ไม่ใช่ว่างงานแบบ จะไปทำอะไรก็ได้ในครัวฉันก็ไม่ทำอะไรฉันก็ไม่ทำว่างงาน อันนี้มันซื่อบื้อ ว่างงานแบบไม่รู้เรื่องอะไรเลย อย่างเงี้ยฉันว่างงานแล้วซื่อบื้อในครัวฉันก็ไปทำฉันก็ไปเข้า เดินจงกรมฉันก็ไปเดินนั่งสมาธิก็ไปเดินสวดมนต์ฉันก็ไปทำ อะไรที่ก็ไปทำสักอย่างนึง อย่างนี้เนี่ยช่างมันช่างมันอย่างเงี้ยซื่อบื้อไปเลย แต่ยังไม่รู้ตัวเองว่าผิดอะไรมันไม่มีทางแก้ได้หรอกมันผิดอยู่นั่นนะ มันต้องรู้ซะก่อนว่าผิดอะไรไม่เข้าใจอะไรมันคลาดเคลื่อนอะไรเข้าใจอะไรคลาดเคลื่อนมันผิดอะไร ถ้าไม่รู้ว่าตัวเองเข้าใจคลาดเคลื่อนมันผิดอะไรแล้วก็ไม่ทำความเข้าใจให้ชัดเจนเนี่ยไม่มีทางที่จะแก้ได้
ก็เห็นว่ามันมีมันดิ้นรนมันอยากจะเข้าใจอยากจะเข้าใจก็เห็นตัวนี้ที่มันดิ้นมันคลุกคลักคลุกคลักคลุกคลักอยู่ข้างในอะ ก็เห็นอยู่หลวงตาแต่ก็ไม่รู้ไม่มีปัญญาที่จะวางมันยังไง
ก็เราอาจจะอยากวางมันให้ได้มันจะวางได้หรือ
ก็ให้รู้ว่ามีความอยากใช่ไหมคะหลวงตา
วางความอยากไว้ ให้เห็นว่าความอยากนั่นน่ะ มันขวางพระนิพพานอยากจะวางมันได้เนี่ยนะมันขวางพระนิพพาน
วางไปเลย
ที่ถามหาว่าทางวางมันนี่นะคืออยากจะวางมันให้ได้
วางไปเลย
ให้เห็นว่าความอยากจะวางมันได้เนี่ยนะคือ มันขวางพระนิพพานก็เพราะความอยากวางนี่ มันจะวางก็ไม่วางก็ช่างแม่งแต่นั้นเนี่ยจบเลย แต่มันจะวางอยากวางให้ได้อยู่ได้
ก็เห็นตัวผู้ตัวภาคมันพูดอยู่นะคะ
เลิกงานนี้ได้ไหมนะ งานที่ไปเป็นอะไรนะผู้ตรวจสอบผู้เฝ้าดูเฝ้ารู้เนี่ยงานที่เป็นผู้ตรวจบัญชีผู้ตรวจสอบภายในผู้ตรวจสอบเนี่ย เลิกมันได้ไหมไอ้งานเนี้ย
ค่ะงั้นลาออกเลย
พอเราออกแล้วคนทุกข์ไม่มีเลย ว่างงานเลยจิตว่างงานเลยใจว่างงานเลย เราลาออกจริงๆแล้ว ลาออกจากผู้กระทำ จะพยายามกระทำอะไรเป็นอะไร บอกลาออกแล้วแต่มาเป็นผู้ตรวจสอบ ตรวจสอบดูมันอยู่นั่นเนี่ย
อืม
อันนี้มันลาออกเลย ลาออกแล้วคอยดูอยู่นั่นเนี่ย อ่ะลาออกแล้วคอยดูว่าว่างอย่างวะไอ้อย่างนี้มันลาออกจริงหรือเปล่าเงี้ย จริงไหม ถามนี่เราถามมันจริงไหมอ่ะไล่ต่อหน้าคนอื่นเลยเนี่ยเห็นไหมเดี๋ยวจะบอกว่าหลวงตาชอบว่าเราผิดอีกแล้ว
ก็ จริงค่ะจริง จริงค่ะหลวงตา
เลยต้องพูดต้องให้มีหลักฐานยืนยัน
ก็หลวงตาบอกไอ้ตัวพูดตัวภาพมันก็ต้องพูดตัวภาพมันต้องคิดปรุงแต่งตลอดเวลามันเป็นอย่างนั้น
นั่นย้อนต้นเลยย้อนไปนู่นอีกแล้วย้อนไปนู่นแล้วอันนี้มันเลยเตลิดมาจนพ้นมาจี้ตรงนี้ละนู่นย้อนไปนู่นอีกแล้ว
ค่ะ
ย้อนไปตัวผู้พลาดอีกแล้ว
ค่ะ
ยังจะย้อนไปนู่นนะ อันนี้มันทำเมาไปแล้ว ไล่ไปจนถึงตัวนี้ว่าผู้ตรวจแล้ว
ค่ะ
นี่ไปไอ้ผู้ว่านู่นย้อนไปนู่น ไล่ว่าลาออกแล้วลาออกก็จับเป็นผู้ตรวจก็ได้ผู้ตรวจภายในตรวจจิตตรวจสอบภายในลาออกก็ได้ เราว่าไหนลาออกแล้วทำไม เช็คว่าเราลาออกยัง
เป็นผู้ถือ
ลาออกแล้วเราหยุดทำยังลาออกแล้วเรานิพพานยังลาออกแล้วจิตหรือใจเราว่างงานหรือยัง อย่างเนี้ยมันลาออกจากงานหรือยังเรา
ยัง
หรือมันยังทำงานอยู่อะนะถามทุกคนดิ
เข้าใจแล้วค่ะหลวงตา <chuckles> เหมือนกับเปรียบเทียบเหมือนกับการเล่นหุ้นน่ะบอกเลิกเลิกเลิกแล้วตายังไปเหลือบดูเหลือบดูตามดูอย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนอีก
มันยังไม่เลิกจริงค่ะมันต้องเลิก ค่ะก็เลิกมันเลยค่ะ
เนี่ยที่มัน ข้างในใจแต่ละคนมันถึงแม้ไม่พูดออกมาก็ค้านเราอยู่ในเราก็รู้ ว่าที่ปฏิบัติไปยังไงไม่ไปยังไง เพราะว่าเราบอกว่าผิดมันไม่เชื่อว่า มันจะค้านว่าถูก แล้วที่มันผิดคนเรื่องละราวเลย เข้าใจแล้วก็เพียงแค่นั้น ไม่ได้เพียรไปทำอ่ะ เพียรรู้เท่าทัน เพียรไปกระทำอะไรเป็นอะไร แล้วก็ บอกว่าไม่เพียรไปกระทำอะไรแต่เพลิดเพลินเจริญใจทำนู่นทำนี่ก็ไม่ถูกอีกผิดอีกเป็นนันทิหลงไปอีกทางหนึ่ง แต่หลงไม่พยายามจะทำอะไรเป็นอะไรอยู่ตลอดเวลาก็ผิดไปอีกทางหนึ่ง ไม่หลงก็ต้องสองฝั่ง ไม่ หลงไปเป็นนั้นอ่ะเลิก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 ไปทำอะไรแต่ก็ไม่รู้อะไรเพลินไปเลยทิ้งความรู้ไปหมด อันนี้ก็เป็นนันทิเลยเป็นชาวโลกทั่วๆไปเลย อันนี้เป็นนันทิคือความหลงเพลิดเพลินเจริญใจเลย ไม่รู้อะไรเลย ไม่เพลิดเพลินหลงก็ไปหมกมุ่นจะทำอะไรเป็นอะไรอยู่นั่นนะวุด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 อันนี้ก็ผิดไปอีกทางอีกเข้าใจไหม
ค่ะ
ถึงจะไม่ตกมันต้องไปตกมันต้องสองฝั่ง
พอจุดต่อไปหลวงตาก็รู้ว่าไอ้ที่มันยึดอยู่เนี่ยมันเป็นสังขารก็เห็นว่าไอ้ตัวยึดเนี่ยไอ้ตัวนี้มันก็เป็นของที่ไม่มีอยู่จริงเราไปยึด แล้วเราก็ปล่อยวางตัวที่เข้าไปยึดตัวหนูเองใช่ไหมคะ
อันที่พูดมาเนี่ยผิดรู้ไหมว่าผิดอะไรเนี่ย
ปล่อยวางตัวหนู
ฮะ
ปล่อยวาง ปล่อยวางตัว
เรารู้ว่าเป็นสังขารเราก็ปล่อยวางมันเนี่ยพอรู้ว่าเนี่ยมันเกิดขึ้นเป็นสังขารอะไรเป็นสังขารเราก็เลยปล่อยเราก็ต้องปล่อยวางมันใช่ไหมเราก็ปล่อยวางมันรู้ว่าเป็นสังขารเราก็ปล่อยวางมัน แต่เราไม่ปล่อยวางอะไรเนี่ย
ปล่อยวางตัวเรา
ไม่ปล่อยวางตัวเราแล้วเนี่ยยืนพื้นอยู่ตรงเนี้ยไม่ปล่อยวางตัวเราเลยเอาตัวเราไปปล่อยวางยันเลย
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยผิดแล้วผิดก็ไปยืนพื้นอยู่ตรงเนี้ย พอหนูเข้าใจแล้วหนูเข้าใจแล้ว ต้องปล่อยวางตรงนี้ใช่ไหมต้องปล่อยวางตรงนั้นใช่ไหมปล่อยวางตรงนี้ใช่ไหมโอ้หนูเข้าใจแล้วหนูเข้าใจแล้ว แต่สุดท้ายหนูไม่ได้ปล่อยวางหนู
ค่ะปล่อยวางหนูค่ะ
นี่เราเห็นว่ามันต่างกันฟ้ากับดินเนี่ยปล่อยวางหนูตัวหนูเนี่ยกับที่บอกว่าเอาหนูไปปล่อยวางมันไม่เหมือนกันใช่ไหมต่อให้ตัวหนูไปปล่อยวางสังขารในใจปล่อยวางความไม่สบายใจเพื่อให้มันสบายใจก็เท่ากับไม่ปล่อยวางตัวหนู หนูไม่ปล่อยวางความไม่สบายใจแล้วหนูเนี่ยจะได้สบายใจอย่างเนี้ยมันไม่พ้นทุกข์ไปได้เพราะหนูไม่ได้ปล่อยวางตัวหนู
ค่ะเห็นชัดแล้วค่ะ
ถูกไหม
ถูกแล้ว
เนี่ยหนูเนี่ยเห็นตัวอย่างเขาเนี่ยแล้วหนูจะเอาอย่างคือเนี่ยเราไม่ใช่ว่าคนอื่นแต่หมายถึงว่าเราเห็นใครเป็นแบบฉบับเนี่ยเราก็จะไปเอาเยี่ยงอย่างเขาเพราะเขาไม่รู้ตัวเดี๋ยวก็สอนจนกระทั่งคนอื่นเขาก็รู้ตัวว่าเขาผิดอยู่ แต่เมื่อเราเห็นเขาผิดเนี่ยเราจะไปเยี่ยงอย่างเขาว่ามันผิดอ๋อพฤติกรรมมันผิดแบบเนี้ยแต่เวลาตัวเราผิดเราก็ไม่เห็นตัวเราเองวันนี้เวลาเขาผิดเนี่ยเขาก็ไม่เห็นตัวเองจึงต้องมาช่วยกันชี้แจงไง
ค่ะ
เวลาคนผิดมันไม่เห็นตัวเองแต่พอเราเห็นไม่เห็นตัวเองเราเห็นเขาว่าเขาไม่เห็นตัวเองเขาจะคนไม่เห็นตัวเองมันแสดงพฤติกรรมแบบนี้เราก็เอาเขาไปกระจกส่องเราว่าเราจะไปกระทำพฤติกรรมแบบนี้
ใช่
เป็นกระจกมาส่องเราอีกทีนึง
ค่ะ
ไม่ได้ว่าใครหรอกแต่หมายถึงว่าให้เป็นกระจกส่องซึ่งกันและกันว่าโอ้ยคนไม่เห็นตัวเองเป็นอย่างนี้เว้ย ว่าเรานิพพานแล้วเราว่างแล้วเราไม่ยึดถืออะไรแล้วแต่พฤติกรรมที่มันแสดงออกมาเนี่ยมันสุดจะทนเลยสุดจะเหลือรับได้เลยแต่ละคนเนี่ย ทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่ามันอยู่ในความ มันเป็นยังไงล่ะ คนที่บอกว่าไม่ยึดอะไรแล้วนิพพานแล้ว มันเป็นยังไงล่ะมันยึดอะไรแล้วเนี่ยมันเป็นยังไงพฤติกรรมอ่ะ มันแสดงพฤติกรรมออกมามันอยู่ด้วยกันมันรู้ดีอยู่เนี่ยเราก็จะไปทำเราก็เห็นว่าโอ้พฤติกรรมที่เขาไม่รู้ตัวเป็นอย่างเงี้ยเราก็จะไปทำตาม เราก็แก้ไขตัวเราเองไปถ้ามันก็ละไปได้หมด แต่คนไม่รู้ตัวเนี่ยเราก็ต้องสอนเขาให้รู้ตัวด้วยความเมตตาเว้ยทำไมเมตตาเราก็ปล่อยวางไปแล้ว แบบเถียงในใจแล้วเถียงเอาเถียงเอาตั้งเอาขนาดเนี่ยเราไม่เมตตาปล่อยวางไปแล้วที่หัวเรือส่งแล้ว หัวส่งแล้ว นี่เมตตาหรอก เมตตาปรารถนาให้พ้นทุกข์พอเห็นว่าเป็นอวิชชาที่ยังไม่รู้ตัวอยู่ก็พยายามจะสอนให้รู้ตัว ฟังแล้วเราได้ไหมมานะฟังแล้วพิจารณาตามอยู่แต่ไม่เห็นยังไม่เห็นตัวเอง
ก็ เห็นในบางสิ่งเห็นนะคะอาจารย์นะแต่ว่าก็ยังไม่ทราบว่ายังมีอะไรที่จะต้องแก้ไข ที่ต้องปรับปรุงที่หลวงตาบอก
แล้วที่ฟังเนี่ยเข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ เข้าใจ
ที่โยมไม่เห็นว่าความเป็นตัวเราเนี่ยมันดิ้นรนค้นหา ดิ้นรนค้นหาอยู่ภายใน ไอ้ที่ไอ้ตัวหนึ่งที่ไม่เห็นคือเอาตัวเราไปดิ้นรนค้นหาอยู่ภายใน ดิ้นรนค้นหาหนทาง สองที่ไม่เห็นก็คือ ไอ้ที่เราดิ้นรนเนี่ย ก็มีตัวตนของเราเนี่ยที่อยากได้อะไร ที่เราไปตั้งไว้อยากได้อะไรไอ้นั่นเนี่ย เราก็ไม่เห็นอีก ถ้าเราไม่อยากได้อะไรเราจะดิ้นรนไปดิ้นรนงอกแงกงอกแงกงอกแงกในใจอยู่ตลอดเวลาอย่างเงี้ย ดิ้นรนค้นหาหนทางก็ไม่เห็นตัวเองอ่ะที่เราดิ้นรนเนี่ยมันจะต้องมีอะไรสักอย่างที่เราจะไปตัวเราจะไปเอาอะไรเราก็ไม่เห็นตัวเราอีกอันนั้นอ่ะมันสองอย่างอะตรงเนี้ย เข้าใจไหมเนี่ย ว่ามันมีอยู่ในปัจจุบันนะมีจริงไหม
จริงอ่ะ
ในใจอ่ะ
จริงอ่ะ
จริงเห็นไหม แล้ว ทำไมตัวเราเป็นดิ้นรนอยู่ในใจงอแงงอแงเขาก็พูดกันเรื่องไอ้ตัวตนเนี่ยเรื่องตัวตนดิ้นรนงอแงงอแงงอแงเนี่ยพูดกันอยู่เนี่ย ก็เห็นว่าไอ้ตัวดิ้นรนเนี่ยมันเป็นอะไร
จากอวิชชา
มันเป็นอวิชชาเป็นสังขาร ถ้าหลงมันหลงกับสังขารที่ดิ้นรนหลงไปดิ้นรนตามมันเนี่ยมันก็จะเป็นอวิชชาตัณหาอุปาทานเป็นภพเป็นชาติ เนี่ย มันก็จะเวียนว่ายตายเกิดเป็นทุกข์โศกเศร้าเสียใจคับแค้นใจไม่มีที่สิ้นสุดแต่ที่มันน้อยๆทุกข์ลำบากเนี่ยทุกข์ยากเพราะว่า เอาตัวเราไปดิ้นรนแล้วเอาตัวเราดิ้นรนเพื่อผลประโยชน์ของตัวเราเราก็ไม่เห็นนะเราก็ตามว่า เนี่ย ว่าไอ้ความดิ้นรนมันเป็นสังขารยึดถือมันไม่ได้ปล่อยวางมันไปสังขารนะมันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา แต่เราเนี่ยโอ้มาทั้งตัวเลยตัวเราไปดิ้นรนแล้วก็เพื่อตัวเราเนี่ยจะได้บรรลุนิพพานเพื่อตัวเราจะได้พ้นทุกข์ เลยมันสองต่อเลย เข้าใจไหมเนี่ย เอาเห็นก็ดีแล้วเห็นแล้วก็ละไป อย่าไปหลงสังขารเห็นว่าเป็นสังขารแต่เห็นว่าเป็นสังขารไม่ยึดถือสังขารไม่หลงไปตามสังขารนั้นมันก็สิ้นอวิชชาตัณหาอุปาทานก็จะสิ้นภพชาติและความทุกข์ทั้งมวลในภพชาตินี้และในภพชาติต่อไปอย่างเป็นอมตะเลย ก็เป็นนะ แล้วก็เป็นแบบเดียวเพราะเห็นนะเป๊ะเลยเหมือนกันเป๊ะเลยลอกเลียนกันมาเลย เวลายังปกตินะคุยยิ้มแย้มแจ่มก็ไม่มีอะไรเดี๋ยวพอหยุดปุ๊บ ทำ พอหยุดแค่นั้นนะ ทำเลย มันเข้าไปกระทำแต่ไม่เห็นว่าไอ้จิตที่กระทำเนี่ยมันเป็นคนอื่นกระทำ มันไม่ใช่ว่าเราเป็นคนกระทำแล้วเราไม่ใช่ว่าเราไปห้ามให้มันไม่กระทำแล้วเราก็ไม่หลงไปกระทำตามมันแต่จิตที่มันทำเนี่ยเป็นคนอื่นกระทำไม่ใช่เราไปกระทำ ไม่ใช่ไปโหมันทำไมไม่เลิกทำสักทีวะ ทำไมไม่เลิกทำสักทีวะก็มันเป็นอนัตตาถ้าเราห้ามมันได้มันก็เป็นอัตตาสิ ไม่เข้าใจเรื่องอนัตตา ในร่างกายเราเนี่ยมันมีทั้งส่วนที่ทำงานเราพูดเมื่อคืนเนี่ย แล้วก็ส่วนใจที่ไม่ทำงาน ไอ้ส่วนทำงานเนี่ยต้องมีอยู่ขันธ์ห้าเนี่ยรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ยคือขันธ์ห้าคือส่วนที่ทำงานมันก็เหมือนว่าที่ทำงานเก่าของเราก่อนที่เราลาออกมาเนี่ย มันเป็นที่ทำงานอยู่แม้แต่เราลาออกปลดเกษียณแล้วแต่เราก็ไปเดินอยู่ในสำนักงานนั่นแหละ เราอยู่ทำงานแต่เรารู้ตัวเราว่าเราปลดเกษียณแล้วแต่คนอื่นก็ทำงาน ไม่ใช่ว่าพอเราปลดเกษียณน่ะใจว่างงานแล้วเนี่ยหรือจิตว่างงานแล้วเนี่ย ในที่ทำงานก็พังทลายไปหมดเลยหายไปหมดเลยขันธ์ห้าไม่ใช่เพราะชีวิตยังมีอยู่อะ แต่ใจอะมันว่างงานแล้วปลดเกษียณอยู่คนเดียว เขาจึงเรียกว่าเอโกธัมโมคือมันมีหนึ่งเดียวหรือคนเดียวที่ปลดเกษียณ นอกจากนั้นในขันธ์ห้าทั้งหมดเนี่ยทุกปัจจุบันขณะเนี่ย มันทำงานอยู่มันยังไม่ตาย มันยังทำงานอยู่เนี่ยร่างกายก็เป็นสำนักงานไอ้จิตคือความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ที่เป็นนามเนี่ย มันเป็นคนทำงานอยู่ มันเป็นทำงานแต่ใจอะมันหรือจิตเดิมแท้เนี่ยมันปลดเกษียณแล้วมันนิพพานแล้วมันปลดเกษียณมันนิพพานแล้วมันพ้นทุกข์ไปก่อนเขาแล้วมันมีหนึ่งเดียวคือใจเนี่ยคือเราที่เนี่ยมันพ้นทุกข์ไปแล้วนิพพานไปแล้ว แต่ไอ้ขันธ์ห้ายังทำงานอยู่ งั้นในตัวเราเนี่ยมันมีทั้งขันธ์ห้าที่ทำงานแต่ใจเนี่ยมันไม่ใช่เป็นเราเป็นตัวเรานะคือใจเนี่ยมันไม่ทำงานแล้ว มันว่างงานแล้วจิตมันว่างงานหรือใจมันว่างงานแล้วนิ้วตามหาบัวว่านิพพานคือจิตว่างงานหรือใจว่างงานเราก็ชื่อเราก็รู้อยู่แล้วว่าว่างงานคือปกติเป็นยังไงว่างงาน แต่ไอ้ขันธ์ห้ามันยังทำงานอยู่ขันธ์ห้าไม่ใช่ใจที่ว่างงานไม่ใช่จิตเดิมที่จิตที่ว่างงานขันธ์ห้ามันเป็นสังขารที่ทำงานอยู่ชีวิตแต่มันเป็นชีวิตต้องดำเนินไปมันต้องทำงาน เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าเนี่ย ในร่างตัวเราเนี่ยมันมีทั้งฝ่ายที่ทำงานและฝ่ายที่ไม่ทำงานฝ่ายที่ไม่ทำงานมีหนึ่งเดียวเรียกว่าเอโกธัมโมหรือเอกะธัมโมคือหนึ่งเดียวจิตหนึ่งเท่านั้นเนี่ยที่ไม่ทำงานนอกจากนั้นทำงานหมดเลยคือเนี่ยรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณทำงานตลอดเวลาในชีวิตต้องดำเนินไป เป็นส่วนปรุงแต่งทำงานแต่หนึ่งเดียวเท่านั้นที่ไม่ทำงาน เพราะฉะนั้นในใจเราเนี่ยมันทำงานอะไรก็ทำไปดิ เราอะไรก็ไปแต่ใจมันไม่ทำงาน แต่เนี่ยกลายเป็นคนทำงาน กลายมันไม่เป็นใจที่ไม่ทำงาน มันแยกไม่ออกระหว่างใจที่ไม่ทำงานกับไอ้คนทำงาน แล้วก็มันจะ พยายามให้ตัวเราเนี่ย มาเป็นตัวที่ไม่ทำงาน พยายามใช้ตัวเราเนี่ยมาเป็นตัวที่ไม่ทำงานแต่ความเป็นตัวเราคือตัวทำงาน เราจะพยายามไหม หงุดหงิดโมโหมันนะบอกแม่มันทำงานมันยังทำงานอยู่นั่น หงุดหงิดโมโหมันนะบอกแม่มันทำงานมันยังทำงานอยู่ก็ไอ้ตัวเราที่เราบังคับเราพยายามบ่นกับมันงงแงงงแงงพยายามจะให้มันตัวไม่ทำงานนะคือมันเป็นตัวทำงานเราก็ปล่อยให้มันเป็นตัวทำงานแต่ใจเนี่ยมันไม่ทำงานมันได้รู้ว่าไอ้เนี่ยมันทำงานมันเป็นส่วนมันเป็นธรรมชาติฝ่ายทำงาน ส่วนใจมันเป็นธรรมชาติใจแท้ๆเนี่ยมันเป็นธรรมชาติฝ่ายไม่ทำงาน อันนี้มันมั่วตัวสับสน มันจะเอาไว้ไอ้ฝ่ายปรุงแต่งเนี่ยเฮ้ย เราก็รู้ไปหมดเลยฟังหลวงตาก็รู้เรื่องไปหมดแต่ทำไมมันจะไปทำไงวะโมโหจริงๆเลยมันทำไมไม่เลิกทำงาน ไอ้คนที่เป็นงองแงงงองแงงก็มันคือตัวอะไรไอ้นี่มันตัวทำงาน
อ๋อแสดงว่ามันก็ต้องยอมรับว่าไอ้ตัวเนี้ยมันก็ต้องทำงานของมันไปอย่างเงี้ยมันเป็นขันธ์ห้ามันก็ต้องทำงานของมันไป เราก็เข้าใจมันว่ามันเป็นตัวทำงานก็แค่รู้มันเท่านั้นเองใช่ไหมคะหลวงตา
ก็แค่นั้นแหละ ที่พูดมาทั้งหมดก็เพื่อต้องการแค่นี้
อ๋อ